สิ่งใดดีสิ่งนั้นก็ต้องจากไปเลย อย่างเมื่อคืนเราบอกว่าทุกอย่างต้องเกิดจากเหตุใช่ไหม ไม่มีอะไรไม่เกิดจากเหตุนอกจากหาไม่เจอ แค่เราไม่เห็นมันไง ตอนพอเราเกิดมาในร่างกายนี้เราไปทำมาหากินเราก็ทำงานเจอสังคม เราก็เอาวิชาที่เราเรียนไปใช้ ว่าอะไรที่จะเป็นจุดหักเหให้เราออกนอกเส้นทาง แต่บางทีมันก็เรียกว่าต้องไปขวาสุดซ้ายสุดขวาสุดซ้ายสุดไปกว่าอ๋อไอเนี้ยมันจิตใจของเราวางไว้แบบนี้วางไว้ถูกแล้ว เจอคนที่เขามาดีกับเราเราก็วางไว้ด้วยความเมตตาและไม่ผูกพัน ใครเขาไม่ชอบเราเราก็วางไว้ด้วยการอโหสิกรรมและเข้าใจแล้วก็ไม่ผูกพัน ไม่ผูกพันกับอารมณ์ที่เกิดขึ้นในใจ ส่วนใหญ่แล้วเราผูกพันกับอารมณ์กับความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นในใจของตัวเองเท่านั้นน่ะ ใช่ป่ะ ถ้าเราไปเจอใครสักคนแล้วไม่มีความรู้สึกอะไรเขาเราก็ไม่มีความรู้สึกว่าจะต้องไปทำอะไรเพื่ออะไรกับใจตัวเอง แต่เมื่อไหร่ที่มันมีความรู้สึกอะไรขึ้นมาเราก็อยากจะยึดให้ความรู้สึกเนี้ยมันเพิ่มพูนทวีขึ้นอย่างเช่นอยากให้ความสุขจากความรู้สึกนี้ อยากให้ความรู้สึกนี้ให้เขาทำความรู้สึกนี้ของเราให้เจริญขึ้นไปคือความพอใจเนี่ยเราก็จะเจอทุกข์อะไร เพราะเราจะต้องคอยตะครุบ สิ่งที่มันไม่เที่ยงแท้อยู่เลย แต่ถ้าเรามีคนรักอยู่แล้วมีอะไรอยู่แล้วเราก็จะเป็นความเมตตาแทนนะ มันจะเบาขึ้นเยอะเลย ดีไหม มันก็จะเบาแล้วเจออิสรภาพ มีคู่กันแล้วอะไรแล้วมันก็จะกลายเป็นเพื่อนคู่ชีวิต เป็นเพื่อนชีวิตนะจากคู่ครองก็กลายเป็นเพื่อนที่ดีที่สุด จะบอกฝังเอง เพราะเนื้อแท้ของการมีคู่ชีวิตจริงๆก็คือเพื่อน ที่ดีที่สุด ที่เราจะดูแลด้วยความเมตตากรุณามุทิตาโดยเฉพาะอุเบกขา ที่มันควบคุมไม่ได้ นะเราก็อย่างที่เจบอกว่ารอบนี้ได้ประโยชน์ใช่ไหมที่ผ่านมาว่า อะไรเข้ามาเราก็อยู่ที่ตัวเรา ถ้าเรามีเป้าหมายว่า เราจะปล่อยวาง ถ้าเรามีเป้าหมายว่าเราจะปล่อยวาง แล้วก็แก้ไขเราปล่อยวางเราได้เราก็แก้ไขในตัวเองด้วยในสิ่งที่มันเกิดความทุกข์จากตัวเองด้วยการกระทำบางอย่างที่เราผิดพลาดไปวันนี้เราเกินไปวันนี้เราก็เกินไปวันนี้มันก็เกินไปนะมันจะเห็นความเกินไป แล้วก็เราก็จะทำหน้าที่ของเราได้อย่างมีความสุข และการปฏิบัติธรรมเพื่อพบความสุขที่แท้จริงด้วยมันไม่ใช่เพื่อมาพบทุกข์เพราะชีวิตโดยปกติมันมีทุกข์อยู่แล้วแต่พอเข้ามาเนี่ยพระพุทธเจ้าก็จะชี้ให้เราเห็นต้นเหตุแห่งทุกข์ว่ามันมีแต่ทุกข์เพราะอะไร พอเราเห็นมันปุ๊บเราเท่าทันเหตุมันได้เราก็เลยพบความสุข ทีนี้พอพบความสุขนะเราก็จะไปยึดในความสุขนั้นก็จะกลายเป็นทุกข์อีกแต่เราก็จะมาเจอแก่นแท้ว่าต้นเหตุแห่งความทุกข์คือการไปยึดมั่นยึดถือในความสุข ความพอใจอีกมาผูกพันใจเราอีกอ้าวถ้างั้นชีวิตก็ไม่ต้องมีความสุขเลยเหรอเปล่าความสงบต่างหากที่มันอยู่ในความสุขทุกอย่าง สงบจากเรื่องความรู้สึกตัว ที่เรามีเป้าหมายปฏิปทาที่ว่าเราจะต้องสำเร็จในวิชาพระธรรม ละกิเลสนะ แล้วมันไม่ได้แปลว่าจะต้องทิ้งครอบครัวด้วยซ้ำไปกลับจะอยู่ได้ดีขึ้นแต่ก็จะมาวัดบ่อยขึ้นด้วยเพราะมันอยากจะมาให้มันก้าวหน้ายิ่งขึ้น อยากจะปล่อยวางอยากจะพบการที่ว่าไอ้คำสอนพระเจ้าเนี่ยที่มันเข้าถึงใจมันเป็นยังไง เกิดเป็นคนเกิดปีติเกิดโอภาสเกิดอะไร ก็ไปสู่ความสุขจนทำยังไงก็สุขจนเกิดเอกคตาได้ เพราะว่าเอกคตาจิตก็คือจิตที่มันมีความตั้งมั่นในความรู้สึกตัวก็เรียกว่าจิตรู้ ใจที่มันรู้ว่า โอ้มันมีอะไรกำหนดเข้ามามันรู้ทันในอาการของใจตัวเอง มันเหมือนน้ำเห็นคลื่นของตัวเองในแม่น้ำมันมีกระแสคลื่น คลื่นกับน้ำเนี่ยมันก็คนละส่วนนะ น้ำก็คือน้ำคลื่นก็คือคลื่น แต่คลื่นมันก็มาจากต้นเหตุอีกว่ามันมีคลื่นจะเพิ่มได้ยังไง เพราะฉะนั้นเลยว่าจะมาแยกกันว่าระหว่างใจกับอาการของใจมันจะยังไงอ่ะมันมาจากที่เดียวกัน หัวใจเรามีอาการ ทั้งใจและอาการไม่ใช่เราเท่านั้นเลย เมื่อไหร่ที่เราไปถึงตรงจุดสักแต่ว่าเราจะเห็นได้ว่าอาการใดเกิดที่ทำให้รู้มันก็ปล่อยไว้ทั้งรู้และทั้งที่ถูกรู้นั่นแหละ มันจะเหลือแต่ความว่างแล้วก็รู้ชัดเป็นปัจจุบันมาทำอย่างมาก และจิตตรงนั้นจะเป็นกลางบริสุทธิ์และอุเบกขาและบริสุทธิ์ เข้าใจใช่ป่ะก็ขอให้ทุกคนปฏิบัติถึงจุดนี้ให้ได้ก่อนเลย